การอ้างว่าการเป็นคริสเตียนเป็นทางเดียวไปสู่พระเจ้านั้น ไม่หยิ่งไปหน่อยหรอ บทความโดยคริสเวล ต้นฉบับภาษาอังกฤษจาก YMI ที่โรงเรียนผมไม่ค่อยเก่งวิชาคณิตศาสตร์มากนัก ถ้าให้พูดตรงๆ คือผมห่วยแตกเลยแหละ ผมต้องเป็นหนึ่งในกลุ่มคนที่ถูกเชิญให้อยู่ต่อหลังเลิกเรียน เพื่อฝึกทักษะการแก้สมการ เย็นวันหนึ่ง พวกเราต้องแก้โจทย์ที่ยากมากๆ ประเภทที่มีจำนวนตัวแปรเยอะๆ พอกับจำนวนตัวเลข หลังจากผ่านไป10 นาที พวกเราแต่ละคนได้คำตอบที่ไม่เหมือนกัน คงเป็นไปไม่ได้ที่เราจะทำถูกทุกคน แต่ หรือว่าทุกคนทำถูกหมด เพราะความจริงเป็นสิ่งที่พวกเราสร้างขึ้นมาจริงไหม พวกเราสามารถจะเปรียบเทียบคำตอบของแต่ละคน แล้วคุยกันว่า เรามาตกลงกันเถอะ พวกเราไม่จำเป็นต้องทะเลาะกันเพราะเรื่องนี้ เราทุกคนล้วนมีคำตอบที่ถูกต้องสำหรับตัวเอง พวกเราอาจเชื่อมั่นในตัวเองว่าเข้าใจโจทย์คณิตข้อนี้แล้ว แต่เราทุกคนก็จะสอบตก เพราะไม่มีสักคนเดียวที่แก้โจทย์สมการนี้อย่างถูกต้อง จริงๆ มันมีวิธีการคิดคำนวณที่ถูกต้อง และมีคำตอบที่ถูกต้องอยู่แล้ว นั่นคือความจริงแท้ที่หนักแน่น อะไรทำให้การเป็นคริสเตียนพิเศษนัก ผู้คนมากมายพูดว่าทุกศาสนาสอนในสิ่งเดียวกัน ตราบใดที่เรายังยึดความจริงในแบบของเรา เราทุกคนจะสบายดี แต่ถ้าเราเริ่มถาม3คำถามหลักของศาสนาต่างๆในโลกนี้ แหล่งกำเนิดมาจากที่ไหน เป้าหมายสูงสุดคืออะไร ทำอย่างไรให้บรรลุเป้าหมายนั้น เราจะเห็นทันทีว่าแต่ละศาสนาสอนความจริงเกี่ยวกับโลกนี้และเป้าประสงค์ของเราแต่ละคน สอนต่างกันอย่างสิ้นเชิง พระเยซูนั้นแตกต่างจากผู้นำศาสนาคนอื่นๆที่เคยมีมา พระองค์ทำให้ผู้คนไม่พอใจโดยการอ้างตัวเป็นพระเจ้า ยอห์นบทที่10ข้อ33 และพระองค์ยังพูดอย่างชัดเจนว่า เราเป็นทางนั้น เป็นความจริง และเป็นชีวิต ไม่มีใครมาถึงพระบิดาได้ นอกจากจะมาทางเรา ยอห์นบทที่14ข้อ6 ไม่ใช่ทางหนึ่ง แต่เป็นทางนั้น ในพระคัมภีร์ เปาโลได้สรุปหลักฐานที่รองรับการกล่าวอ้างของพระเยซูไว้อย่างสวยงามว่า เพราะว่าข้าพเจ้าได้มอบเรื่องสำคัญที่สุดที่ได้รับมานั้นแก่พวกท่าน คือพระคริสต์วายพระชนม์เพราะบาปของเราตามที่เขียนไว้ในพระคัมภีร์ และทรงถูกฝังไว้ แล้วในวันที่3 พระองค์ทรงถูกทำให้เป็นขึ้นมา ตามที่เขียนไว้ในพระคัมภีร์ ต่อจากนั้น พระองค์ทรงปรากฏต่อพี่น้องกว่า 500 คนในเวลาเดียวกัน ที่ส่วนมากยังมีชีวิตอยู่จนถึงทุกวันนี้ 1 โครินธ์บทที่ 15 ข้อ 3 ถึงข้อ 6 บันทึกต่างๆที่เขียนหลังช่วงเวลาที่พระเยซูดำเนินชีวิตอยู่บนโลกนี้ทำให้เรารู้ว่าจำนวนคริสเตียนนั้นเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ แม้ว่าพวกเขาจะถูกตามล่า ถูกจำคุก ถูกทุบตี ถูกนำไปเป็นอาหารของสิงโต และถูกฆ่าตาย เหล่าสาวกของพระเยซูและบรรดาผู้ที่เชื่อในถ้อยคำของเขา ไม่มีท่าทีหยิ่งยโสต่อการเป็นคริสเตียน พวกเขามั่นใจอย่างยิ่งว่าพระเยซูเป็นพระเจ้า และเป็นทางเดียวที่พวกเขาจะรอด พวกเขาจึงพร้อมที่จะตายเพื่อความเชื่อ ทุกวันนี้พวกเราอยู่บนความจริงเดียวกัน ซึ่งอิงจากข้อเท็จจริงทางประวัติศาสตร์เกี่ยวกับพระเยซู ทั้งชีวิต ความตาย และการฟื้นพระชนม์ของพระองค์ การสำแดงชีวิตคริสเตียนของเราเย่อหยิ่งหรือเปล่า ความเชื่อของเรานั้นไม่ได้เย่อหยิ่ง แต่เป็นเพราะเราเคยมีประสบการณ์ที่เห็นพระเจ้ากระทำและสำแดงพระองค์ให้เป็นที่ประจักษ์ เราเพียงแค่ต้องการให้เพื่อนและครอบครัวของเราได้รับรู้และไม่พลาดจากความจริงนี้ แต่บางครั้งมันอาจดูเหมือนว่าเราเย่อหยิ่งจากการนำเสนอสิ่งที่เราเชื่อ บ่อยครั้งผมพบว่าตัวเองรู้สึกกดดันที่คริสตจักรและเพื่อนบอกให้ผมบังคับคนให้มาเป็นคริสเตียน ผมรู้สึกว่ามันไม่ง่ายเลยที่จะแบ่งปันความเชื่อของผมให้กับคนที่ไม่เป็นคริสเตียน ความเครียดในการทำสิ่งนั้นทำให้ผมเริ่มมองผู้คนเป็นชิ้นงานมากกว่าที่จะเป็นเพื่อน สิ่งนี้แหละที่ทำให้คนมองเป็นความเย่อหยิ่งและเป็นการบงการ การที่เพื่อนของเรารู้สึกว่าสิ่งเดียวที่เราต้องการจากพวกเขาคือการพูดคุยเรื่องพระเจ้า แล้วเราจะเล่าเรื่องราวของพระคริสต์กับคนรอบข้างด้วยท่าทีที่สุภาพและแสดงถึงความเคารพได้อย่างไร ถ้าคุณเคยรู้สึกเหมือนกับผม นี่เป็นคำแนะนำที่อาจช่วยคุณได้ ผมได้ยินวิทยากรคริสเตียนคนหนึ่ง ใจให้เราลงทุนกับคนที่เรารัก เพียงเพราะสิ่งที่เขาเป็น และเพื่อมีความสุขในการสัมพันธ์กับพวกเขา นั่นไม่ได้หมายความว่า วิทยากรคนนั้นไม่ให้ความสำคัญกับการพูดเรื่องพระเยซู แต่เมื่อเรามีความสัมพันธ์ที่ดีกับพวกเขาแล้ว จะมีหลายโอกาสให้เราสามารถแบ่งปันว่า พระเยซูคือใคร และทำอะไรในชีวิตของเรา ถ้าพวกเขามีปฏิกิริยาตอบสนองที่ดี บทสนทนาอีกมากมายก็จะตามมา แต่หากพวกเขาตอบสนองในเชิงลบ แทนที่เราจะยิ่งกดดัน หรือทำให้อีกฝ่ายเกิดความเครียด เราแค่ถอยออกมา และยังคงพัฒนาความสัมพันธ์ในแบบที่พวกเขาเป็น อธิษฐาน รอโอกาสครั้งต่อไป คำสอนของวิทยากรคนนั้น อยู่บนหลักการที่พระเยซูสอนสาวกของพระองค์ เมื่อพระองค์ส่งพวกเขาออกไป ประกาศให้ทุกคนกลับใจใหม่ มาระโกบทที่ 6 ข้อ 12 แล้วพระองค์ตรัสสั่งพวกเขาว่า เมื่อเข้าอาศัยในบ้านไม่ว่าที่ไหน ให้อาศัยในบ้านนั้นจนกว่าจะออกจากเมืองนั้น ถ้าที่ไหนไม่ต้อนรับและไม่ฟังพวกท่าน เมื่อจะออกจากที่นั่นจงสะบัดผงคลีใต้ฝ่าเท้าของพวกท่านออก ส่อให้เห็นความผิดของพวกเขา มาระโกบทที่ 6 ข้อ 10 ถึงข้อ 11 พระเยซูกำลังบอกให้สาวกของพระองค์สังเกตดูผู้คนที่พวกเขาพูดคุยด้วย ถ้าคนเหล่านั้นต้องการจะฟังมากขึ้นจึงเทศนา ถ้าพวกเขาไม่สนใจ สาวกก็ต้องเคารพในการตัดสินใจของพวกเขา มันเป็นสิ่งที่เจ็บปวดเมื่อต้องเห็นคนที่เราเป็นห่วงไม่สนใจเลย เวลาที่เราเล่าเรื่องราวของพระเยซู ถ้าเรายังคงกดดันและรบเร้าให้พวกเขาเชื่อโดยการยกเหตุผลต่างๆนานา มันก็จะส่งผลร้ายมากกว่าผลดี แต่ถ้าเราแค่แบ่งปันเรื่องราวของพระเยซูกับพวกเขา เมื่อเขาพร้อมและตั้งใจที่จะฟัง เราได้มอบพื้นที่ให้พวกเขาตัดสินใจด้วยตัวเองในเวลาที่พร้อม เมื่อเรามองย้อนไปถึงการดำเนินชีวิตของเรากับพระเยซู เราแต่ละคนล้วนมีช่วงเวลา หรือฤดูกาลที่เราตัดสินใจเลือกพระองค์ เราไม่ได้ถูกใครบังคับ เราพบกับพระองค์ด้วยตัวเอง และไม่คิดจะหันหลังกลับ สิ่งนี้ก็จะเกิดขึ้นกับคนที่เราแบ่งปันเรื่องราวของพระองค์ด้วย เราจะไม่ทำให้เกิดข้อครหาว่าเราเย่อหยิ่งและเป็นการยอมให้บทสนทนาในเชิงบวกได้เติบโต ก็ต่อเมื่อเราให้พื้นที่ในการตัดสินใจกับคนอื่น ที่จะได้เดินกับพระเจ้าในเวลาที่เขาพร้อม การเรียนรู้ที่จะอดทนรอคอย สอนให้เราวางใจที่จะฝากทั้งหมดไว้กับพระเจ้า พระองค์ผู้เดียวที่สามารถเปิดตาฝ่ายวิญญาณให้ผู้คนมองเห็นความจริง